สวัสดีค่ะ
วันนี้
น้อง Kuma จะมาทำ เบเพบิ
แบบิกเป็นพวงกุญแจนะคะ
แบบ เป็นกุญแจนะคะ นี่มีสวนใหญ่นะคะ อันนึงเล็ก
มีหัวใหญ่กับหัวเล็ก
หัวกับหัวเล็ก อันนึง พวงกุญแจเป็นสีแดง อันนึงเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สีน้ำเงิน โอเค อ่า พี่ Kuma จะระบายอันไหนก่อนคะ
อืม อันนี้ค่ะ
อ่า โอเคค่ะ
อ่ะ อันนี้ไปเก็บก่อน
แกะค่ะ
เมื่อวานน้อง Kuma ดื้อนะคะ
นะคะ
ใช่ แม่ทำไมเขาต้องแถมช้อนมาให้ด้วยอ่ะ
เอามาให้คนสีค่ะ
คนสีให้เข้ากันเหรอ
ใช่ค่ะ
คนสีในไหนอ่ะ ในกล่องที่เราใส่แคร์แบร์นี่นะ
ใช่ แบบิกค่ะ
ก็ใส่ไปเลยสิ
ก็จะระบายก็ได้หรือจะจุ่มก็ได้ค่ะ
จะใส่ทุกสีเลย
อุ้ยแต่สีชมพูไม่ไม่มีเลยอะ สีชมพู สีชมพูไม่เหลือเลยนะคะ เห็นไหมคะ สีชมพูไม่เหลือเลย หมดถ้วยเลย
หมดถ้วยขอดูหน่อย
สีชมพูไม่มีเลย อ่ะ จุ่มๆระบายก็ได้ค่ะลูก เอาเอาตั้งไว้ในนี้ เอาตั้งไว้ในนี้แล้วก็ระบาย
ไม่เอาหนูอยากตั้งไว้ตรงเนี้ย
อ่ะ
มันจะระบายยากนิดนึง
ใช่ มันจะระบายยากนิดนึง พยายามอย่าจับนะ ให้สีมันแห้งก่อน สีชมพูมันไม่ค่อยมี มันไม่มีเลยแหละ
ไม่เห็นเปื่อน
มีเด็กมาเกาะดูเจเจระบายนะคะ ครับ
แม่มันเปื้อนอ่ะ
ไม่เป็นไรค่อยไปล้างมือก็ได้ค่ะลูก ครับ ครับ
สีชมพูไม่ค่อยมี
มันไม่มีเลย
แล้วเขาเอามาทำไมเนี่ยสีชมพู
ไม่รู้เหมือนกัน ครับ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราปล่อยให้เจเจระบายไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูตอนเสร็จกันนะคะ
เข้ากัน
ค่ะ
คนสีให้เข้ากันแล้วก็ไปทาตรงนี้ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ไปโดยมือเฉยๆแล้วก็ระบายตรงนี้ก่อนนะ เอ้ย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 
ไม่งอแงครับ ครับ
คนให้เข้ากัน น้องคนให้เข้ากันก่อนนะคะ
ผสมสีเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ครับ งั้นเดี๋ยวเรากลับมาดูเจเจใหม่นะคะ ให้เจเจระบายไปก่อน
ค่ะ
นี่เจเจระบายเสร็จแล้วนะคะ ตัวแรกนะคะ
แต่เปิดอันนี้ไม่ได้อะนี่อันนี้เป็นสีขาวนะคะ
เดี๋ยวอีกอันนึงนะคะ
แม่ขาแกะให้หนูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ไหนตัวเล็ก ตัวเล็กหัวโตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่ตัวใหญ่ดี
อันนี้หัวโตนะคะ
ตัวโต แม่ทำไมขาทำไมขาเขาตัวใหญ่เหมือนเราอะ
ใช่
อันนี้อันนี้ขาตัวเล็กนิดเดียวจิ๊บเดียว
เขามีให้อย่างละสามสีนะคะ
นี่ค่ะ สวยไหมคะ เดี๋ยวเปิดก่อนนะคะ เปิดเดี๋ยวเปิดแล้วก็ผสมสี
มาแม่แกะให้ก่อน
นี่นี่ชีชู่ใหม่
โอ้
ชู่ใหม่
ได้สีน้ำตาล ได้สีน้ำตาลเยอะเลย แต่สีอื่นก็ไม่เยอะเท่าไหร่
นี่มือเปื้อน
เอาวางบนในนี้ก็ได้ลูก นี่เริ่มตัวที่สองแล้วนะคะ จะใช้สีส้มในนี้ด้วยไหมคะ
ไม่ใช้ค่ะ
ใช้สีส้มในนี้ด้วยไงเนี่ย สีที่แม่บีบให้เนี่ย เอาสีส้มในนี้ด้วยค่ะ
นี่สีเหลืองใส่ไหม
ทาเลย
รีบทานะคะ
อันนี้ตัวแรกปล่อยให้เขายืนแห้งอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ทาเลยค่ะ โอ้อันนี้ พี่ Kuma ผสมสี จากที่เป็นสีออก เหลืองๆครีมๆไข่ๆกลายเป็นสีน้ำตาลหมดแล้ว
ดูไอ้อ้วนนอนเออ
อืม เก่งมากระบายไปเรื่อยๆค่ะ
เก่งมาก อืม สีปูนแห้งเนี่ย
ไม่เป็นไร
อุ้ย
มันหนักพวงกุญแจแม่ว่า แม่ช่วย
ให้มือเปื้อนนิดหนึ่ง
อืม เดี๋ยวค่อยล้างไงค่ะ เดี๋ยวให้พี่ Kuma ระบายก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาดูกันนะคะ
ถือก่อนนะคะ เดี๋ยวมันตกค่ะ